สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการปากว่าตาขยิบครับ EP นี้นั้นเราจะมาติดตามชีวิตของคนเครื่องไฟกันนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ <laughs> ที่ไหนวะ ที่ไหนวะที่หนองแขม Magic Love House นะครับเรือนวนิสา Magic Love House นะครับที่หนองแขมนะครับวันนี้ก็ สบายๆกับบรรยากาศดอกบัวนะครับวันนี้มาคนเดียวนะครับ พิธีกรอีกคนนึงไม่มานะครับไปปากห้อยไม่มานะฮะเนื่องจากว่าไปทำศัลยกรรมปากอยู่นะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ไปดูนะครับชีวิตของคนเครื่องเสียงนะครับเราจะไปติดตามชีวิตคนเครื่องเสียงแล้วก็คนเครื่องไฟ รวมถึงชีวิตของนักดนตรีนะครับว่าจะอยู่กันยังไงกินกันยังไงนะครับวันนี้เรา ออกมาตรงนี้นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาทำไมนะฮะก็พามาก็มาเขา นะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆตรงนี้ไม่ที่ไหนไกลครับบ้านผมเองนะครับมีโอกาสก็มานะครับก็ลงทุนไปประมาณ30กว่าล้านนะครับตอนนี้ผ่อนเดือนละ24 บาทนะครับตลอดชีวิตโอ้โหจะผ่อนนานเกินเอาไปดูบ้านผมดีกว่าไปครับแล้วตอนนี้อยู่ที่หน้าบ้านผมครับแหมเป็นยังไงบ้างสวยสดงดงามเลยทีเดียวนะครับก็พี่ๆน้องๆมีโอกาสก็มาแล้วกันนะบ้านผมตรงนี้ก็ต้อนรับทุกคนนะครับยินดีต้อนรับนะ เจ้าของบ้านมานะครับ ใคร เดี๋ยว บ้านคนอื่นเขานะครับเนี่ยเฮ้ยบ้านผมเองอะเถอะนะเดี๋ยววันนี้ไปดูนะครับนักดนตรีเครื่องเสียงนะครับรวมถึงทีมงานนะว่าวันนี้ทำงานกันอย่างไรนะครับก่อนที่จะเป็นวงดนตรีมอบความสุขให้กับพวกเราได้นั้นเขาต้องทำอะไรกันบ้างนะครับและเขาต้อง เหนื่อยขนาดไหนนะครับ เจ้าของบ้านมาไปเถอะไปอยู่ ในช่วงนี้ผมจะพาไปรู้จักกับเจ้าของวงนะครับซึ่งวันนี้ผม ได้รับเกียรติอย่างมากเลยครับกับพี่คนนี้นะครับเพราะว่า ได้ทราบข่าวว่าเขาอยู่ในวงการนี้มานานนะครับแล้วก็วันนี้จะได้เจอผมรู้สึกดีใจมากครับเดี๋ยวไปทักทายพี่กันไป นี่ครับเจอแล้วครับเจอแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่นะฮะเราอยู่กับพี่เจ้าของนะครับนี่เราหาข้อมูลมาอย่างดีเลยนะครับเจ้าของวงวันนี้นะครับต้องบอกว่ายกมาแบบยิ่งใหญ่มากนะครับก็ต้องบอกว่าพี่ครับวันนี้ เวทีแห่งนี้และการเตรียมตัววันนี้นะครับ พี่เตรียมความพร้อมเท่าไหร่ที่งานมางานบ้านผมเลยเนี่ยที่ผมจ้างมาพี่รู้สึกไงพี่
ผมมายืนดูเฉยครับ
อะ
ผมยืนดูเฉยครับ
เอาไม่ใช่เจ้าของเหรอ
ไม่ใช่ครับ
โอ้ยเด็กเคียด้วยเจ้าของ นึกว่าเจ้าของโทษนะครับเดี๋ยวเราไปตามหาเจ้าของดีกว่าครับว่าใครเป็นคนที่มาเซตตรงนี้ครับขอบคุณครับ และในวันนี้ครับแหมเมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่ครับ ผมต้องบอกว่าเกือบจะเจอแล้วครับแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า ใครกันแน่ที่เป็นตัวจริงนะครับที่อยู่ในวงการเครื่องไฟมานานนะครับเดี๋ยววันนี้
Okay.
ให้พี่ก็ทำงานไปด้วยนะแล้วเราก็จะไปสัมภาษณ์ด้วยนะครับว่ามาจากไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับก็ไปดูกันนะครับพี่น้องนะครับว่าเขาเป็นใครนะครับไปดูกันว่าคนไหนจะเป็นตัวจริงวันนี้รู้สึกว่าคนที่เราได้ข้อมูลมานะครับชื่อพี่ป้ายนะเดี๋ยวเราไปหาก่อนถ้าคนไหนไม่ใช่เราก็ไปเรื่อยๆนะครับ มาครับ โทษนะครับชื่อพี่ป้ายปะครับ
อ๋อใช่ครับ
เฮียกูไปไงทีนะ อยู่ดีใช่เฉยเลย สวัสดีครับชื่อพี่ป้ายปะครับ
อ๋อไม่ใช่ครับ
โอ้ไม่ใช่เลยไปตามหาเรื่อยๆครับ คนไหนเป็นพี่ป้ายนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เด็กคนนี้ยังอยู่นะฮะ พี่ชื่อพี่ป้ายปะครับ
ฮะ
ชื่อพี่ป้ายปะครับ
ฮะ
รู้จักพี่ป้ายไหมครับ
ฮะ
พี่รู้จักพี่ป้ายไหมครับ
ฮะ
ฮะ
<laughs> ผมอยู่ตรงนู้นมาไปดูดิ
คนไหนครับ
เนี่ยแถวๆนี้เราลำโพง
พี่พาผมไปหาได้ไหมครับ
ไปหาดูเลยไปดูเลย ไปดูเลยอยากดูเลย <laughs> ไปดู
ไม่ทราบว่าเอาองุ่นพวงมากินด้วยเหรอฮะ
ไปเล่นน้ำทะเลมา
ทำไมฮะ
เล่นทะเลมา
ยังไงฮะ
ที่สาหร่ายติดจนด้วย
ทักทายท่านผู้ชมหน่อยนี่มาแล้วครับมาแล้วครับ
สวัสดีฮะ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยวันนี้เดี๋ยวผมเตรียมตัวก่อนเดี๋ยวให้ดำเนินรายการไปก่อนนะฮะกับพวกเรานะครับปากว่าตาขยิบเหมือนเดิมแล้วนะครับผม <laughs> ไอ้เหี้ยมึงเอาลูกเกดมาทำไมเนี่ย
ไฟกู
ไปดูชีวิต
น่าเดี๋ยวไปหาพี่ป้ายก่อนคนไหนนะครับไปดูเดินไปดู น่าจะเป็นผู้หญิงนะพี่ป้ายใช่ไหมท่านผู้ชมไปตามกันนะครับเดี๋ยวถามกันนี่ใช่พี่ป้ายป่ะ สวัสดีครับใช่พี่ป้ายป่ะครับ
ไม่ใช่ค่ะ
โหอยู่ไหนวะเนี่ยหายากเกิน มองไปรอบๆก็ไม่มีแล้วนะท่านผู้ชมดูไปรอบๆไม่มีอะไรเห็นปะ หรือว่าพี่ป้ายคือคนนั้นครับ เดินมาแล้วครับใส่เสื้อสีขาว น่าจะไม่ใช่พี่ป้ายครับน่าเป็นป้าป้ายแล้วคนนั้นนะฮะ เจอแล้วสงสัยคนนี้เหลือคนเดียวละ เหลือคนเดียวละมา โถ โอ้โห แล้ว โทษนะแล้วกูจะมุดยังไงคะเนี่ย เฮ้ย ผมเห็นแล้วคนนึงท่านผู้ชมไปดูใช่ป่ะให้ผู้ชมตัดสินก่อน นี่ฮะ เอาละครับพักโฆษณาสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาชม
เดินโคตรเร็วเลย โธ่ ไอ้ฟุกไอ้ให้กูตามสั่นมึงเลย เจอแล้วครับ ได้ข่าวมาว่าคือพี่คนนั้นครับ เสื้อดำๆนะเจอแล้วครับพี่เสื้อดำๆนะอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวจะดูว่า
ใช่พี่เขาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์พี่เขานะครับว่า ตอนนี้ ว่ายังไงฮะ เกิดมาไม่เคยร้องเพลงแม่งเลยฮะมึงมาตีอะไรกันตอนนี้วะเนี่ย นะเดี๋ยวเราจะเข้าไปถามนะพอเราเข้าไปถามนะฮะไปเลยฮะเข้าไปถามมันก่อนฮะ ครับ เฮ้ยเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ฮะ ไปไหนอีกแล้วครับ อ๋ออยู่นู่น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 กล้องอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น มาตามมาตามมาตามมานะฮะพี่ครับ ไอ้ห่าไปไหนแล้ววะเนี่ย อ๋ออยู่นู่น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  สวัสดีครับใช่พี่ป้ายปะครับ
รายการอะไรเนี่ย
ปัดว่าตูดขมิบครับผม ใช่พี่ป้ายเนาะ
ใช่ครับใช่
วันนี้เจ้าของวงนะ
จะทำเยอะเวลาแม่งเร่ง
เอาจริงเหรอเดี๋ยวพี่ทำไปเดี๋ยวผมก็จะเดินถามไป
เอางั้นเลยเหรอ
โอเคโอเคพี่ทำไปนะโอเค นะ
พูดเองนะ
โอเค นะพี่ก็ทำไปผมก็จะเดินถามไปนะครับคำถามแรกครับเดี๋ยวจะถามพี่ ไปนู่นแล้ว นะครับ แหมทางเดินเยอะแยะไม่ไป กูจะไปยังไงวะเนี่ย เราจะตามไปสัมภาษณ์นะครับเขาอยู่ไหนก็จะตามไปนะครับ นี่เจอแล้วครับมาเดินตามมาครับเดินตามมานะครับ พี่ป้ายมาจากที่ไหนครับเนี่ย
มาจากบ้านครับ
มาจากบ้านนะครับบ้านอยู่ที่ไหนครับ
อ่างทองครับอ่างทอง
มาจากอ่างทองนะครับวันนี้เอามาครบเซตเลยไหมฮะ
ใช่ใช่ครับใช่
อ๋อแล้วตรงนี้มันไม่ถนัดฮะ นะ แล้วก็วันนี้เอาสมาชิกมากี่คนครับผม
นับแป๊บจำไม่ได้
นับหน่อยนับหน่อย
สี่คนครับสี่
โหนับซะเยอะกูว่ามาเป็น10นะครับมา4คนนะครับก็ต้องบอกว่างานเครื่องไฟเครื่องเสียงด้วยนะวันนี้นะ
ใช่ใช่ครับ
อันไหนเหนื่อยกันระหว่างเครื่องไฟเครื่องเสียง
เท่ากัน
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 หมายถึงค่าจ้างเท่ากัน
ไม่ใช่เหนื่อยเท่ากันเหนื่อยเท่ากันใช่ใช่
เหนื่อยเท่ากันนะเหนื่อยเท่ากันนะแต่ที่เหนื่อยกว่านั้นคือกูเดินตามเนี่ยฮะเหนื่อยเท่ากัน นะดูเหงื่อแตกเลยนะครับนะ ทีนี้จะถามเรื่องของเทคนิคการตั้งไฟครับ เดี๋ยวเขาบอกให้ดูเอาไอ้เหี้ยใช่ไหม
เนี่ยตั้งไงก็ได้ให้ได้ตังค์กลับบ้าน
อ๋อตั้งให้ได้ตังค์กลับบ้าน
ให้มีแสงออกได้ตังค์กลับบ้าน
อ๋อแล้วเสียงครับเสียงตั้งไง
ก็มีเสียงก็ได้กลับบ้านแล้วได้ตังค์แล้ว
อ๋อแต่วันนี้เดี๋ยวกูมีเรื่องก็กลับบ้านแล้วฮะ แป๊บเดียวอีกแป๊บเดียวแป๊บเดียว นะ นะครับก็วันนี้ต้องบอกว่าเมื่อกี้ผมตามหาพี่ป้ายตั้งนานนะ
นะฮะ
ทำไมถึงต้องลงมือทำด้วยตัวเองครับเพราะอะไร
ทำไมต้องทำด้วยตัวเอง ถ้าไม่ได้ทำก็ว่างอะดิ
อ๋อ
ใช่
ไม่ที่ผมก็เห็นนะเห็นแบบว่าเจ้าของวงเนี่ยบางทีมาถึงใช่ป่ะก็แบบว่าเฮ้ยชี้นิ้วสั่งแต่วันเนี้ยผมมองหาตั้งนานแล้วผมจะหาคนประเภทนั้นแต่ว่าวันนี้ไม่เจอแบบหัวหน้าที่แบบลงมือให้ลูกน้องเห็นเลยอ่ะ
รายละเอียดงานเราเก็บได้ดีกว่า
อ๋อ
งานของเราไงเข้าใจปะ
ครับครับ
อย่างลูกน้องเงี้ยมันไม่ใช่แบบของเขาเขาก็แบบ
อ๋อ
ก็คือแบบเขามาทำงานเอาเงินเลยประมาณนี้
อันนี้เขาคุยกับกูอยู่ป่ะครับ นอกจากไฟแล้วมีอะไรอีกฮะ
ไฟก็มีระบบเสียงครับแล้วก็ระบบเอฟเฟกต์อะไรประมาณนี้มีหมดแหละ ปีพาดด้วยปีพาด
อ๋อได้ข่าวว่าปี่พาทย์วงนี้ดังมากชื่อวงเลยนะฮะ
ดังดังปอสิบประเสริฐ
ปอเสียประเสริฐนะครับมีปี่พาทย์ด้วยนะครับก็
ใช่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 
ถ้าสนใจเดี๋ยวนี้เราไปดูว่าผลงานยังไงนะครับแล้วก็ถ้าสนใจฝากเบอร์ไว้เลยครับฝากเบอร์ไว้ตรงนี้เลย
ขอเบอร์ตรงนี้นะตรงนี้นะ
ครับครับให้มาปากกามาจดกัน
ศูนย์ <laughs> 096ครับ
ครับ
835 8842ครับ
นะครับ
อ่า
ก็สามารถติดตามได้นะต้องบอกว่าเป็นเจ้าของวงอุ้ย ไฟดู
ไม่ยังไม่มีไฟ
โอ้ยไม่มีฮะ
ยัง
อะไรเย็นๆนะฮะต้องบอกว่าเจ้าของวงนี่ลงมือทำเองบอกว่างานมึงจะดีดอะไรนักหนาวะเนี่ย นะก็นะครับก็ น่าเห็นนะฮะก็บอกว่า ชีวิตของเครื่องเสียงนี่อันนี้ต้องบอกเขาบอกว่าคนเครื่องเสียงเนี่ยมาก่อนกลับหลังจริงป่ะ
ใช่ใช่ใช่จริงจริง
มันยังไง
อ้าวเราก็ต้องมาเซตก่อนตั้งก่อนอย่างเงี้ยเวลางานเลิกเราก็เก็บที่หลังอยู่แล้วอะ
โอ
เราเก็บ้ก่อนไม่ได้เก็บก่อนได้ก็ดี
เดี๋ยววันนี้นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาก่อน
เราจะเก็บก่อน มาก่อนแล้วเราก็จะเก็บก่อน
ใช่วันนี้จะเป็นงานแรกที่มาถึงปุ๊บงานเริ่ม6 โมง 6:30 เครื่องไฟเครื่องเสียงเก็บเลย นะเดี๋ยวดูว่าเจ้าภาพจะว่าไงนะครับ <laughs> เดี๋ยวคืนนี้มาดูผลงานกันนะครับแล้ววันนี้ ต้องบอกว่าเจ้าของวงคุมเสียงเองด้วยนะครับนี่ดูวิธีการทำงานดีกว่า นะครับ ไฟนี่ตั้งไม่ยากนะครับตั้งให้มีแสง ก็ได้เงินแล้วนะครับแต่อยู่ที่ว่าคนรับงานจะอมหรือเปล่าแค่นั้นเอง นะเมื่อกี้เราก็รู้แล้วนะครับว่าพี่ป้ายคนไหนนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็มีทั้งเครื่องเสียงเครื่องไฟนะครับวงปี่พาทย์แล้วก็ ใครมีงานจะจัดงานอะไรก็แล้วแต่วันเกิดกบนะครับลูกน้ำออกลูกอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะเข้ามาในตากูได้เลยนะครับมันจะเข้ามาไหมเนี่ย เอาโอเคเดี๋ยวไปดูผลงานวันนี้เสียงจะเป็นยังไงแสงจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูชีวิตนักดนตรีกันบ้างนะครับวันนี้ต้องบอกว่ามาจากอ่างทองเลยนะครับ ครับ นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปตามหาฟุกนะครับเอ้ยไอ้หนูหลบดิลูกหลบ
แตวดิแตวแตวแตว แตวดิแตว แตวดิแตว
นี่ไง
แตวดิแตว
ก็นี่ไง
ไม่ให้มึงทำปากแตวดิแตว ไปพบหมอแล้วพอเดินเข้าไปหน้าประตูกลับบ้าน
ครับ ทำไมฮะ
หน้าประตูมันเขียนว่าเลื่อน
เป็นเหี้ยอะไรไม่รู้นะครับ สัตว์เอ้ยจบมารายการกูเนี่ย
เล่นนักดนตรีอีกทีหนึ่ง
เล่นน้องตีเล่นน้องตี
เล่นนักดนตรี